คนรักประชาชนที่ไหนเขาจะทำกันเอาประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ เอาทหารไปยิงออกมาจากประชาชนนั้นเพื่อที่โอ้โหเผื่อว่ายิงมาแล้วก็มาทำร้ายคนไทยอีกมาทำร้ายประชาชนไทยทำร้ายทหารไทยเรียกว่าให้คนอื่นตายแทนตัวเองเลยใช่ไหม แล้วเผื่อว่าไทยหนึ่งไทยจะได้ไม่กล้ายิงกลับไปคุณก็จะได้ยิงคนไทยฝ่ายเดียวใช่ไหม ดูความเลวของมันสองถ้าทหารไทยกล้ายิงกลับไปนะเกิดอะไรขึ้นนะ ประชาชนกัมพูชาก็พินาศใช่ไหมเสียชีวิตใช่ไหมอ้าวทหารต้องเสียชีวิตใช่ไหม แล้วเป็นไงก็ตุยกันหมดแล้วคุณก็บอกว่าเอ้ยไทยยิงไปนอก เป้าหมายของทหารทำร้ายประชาชนใช่ไหม ดูความเลวของมันนะ ดูความเลวของมันนะ มันให้คนอื่นเสียหายหมดเลยเพื่อให้ตัวเองชนะอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหม คุณฟังดีๆคุณฟังความเข้าใจความอำมหิตของคนคนนี้ดีๆ คุณฟังให้เข้าใจฟังให้เข้าใจแล้วอย่างโง่ อย่างโง่อย่าเสียเวลามาลบเพื่อที่จะตุย